สวัสดีครับรังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้จะพามาเปิด ตู้อบมินินะครับ ตู้อบมินิที่ทำคลิปแสดงวิธี การทำตู้อบ แบบ ประหยัดนะครับด้วยงบ ไม่เกินสามสิบบาทนะครับ ก็คือจะใช้ถาด พลาสติกสีดำนะครับเจาะรูแล้วก็ ใช้ก้านลูกโป่งนะครับ เจาะรูสี่รูทำโครงไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ สวมหุ้มด้วยถุงพลาสติกนะครับ ก็ มาให้ชมกันว่าใช้งานได้จริงนะครับใช้ได้ดีเลยครับมี ไอน้ำเกาะนะครับ แล้วก็ต้นไม้ข้างในก็เจริญ งอกงามดีนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดูข้างในกันครับว่า เเขาจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ นี้ก็ใช้ยางรัดไว้ธรรมดานะครับ เราก็จะแกะถุงออกนะครับ แล้วแกะถุงออกมาแล้วนะครับ พอดี ทำมือเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะโดนต้นไม้บอบช้ำนะครับ ก็สภาพต้นไม้ ที่เห็นนะครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้เมล็ดนะครับ ก็เติบโตสมบูรณ์ดีครับ น้ำก็ยัง ขังอยู่นะครับไม่ระเหยแห้งหมดไปนะครับ มีความสดชื่นนะครับ ลูกไม้ก็เริ่ม กัดสีนะครับ อันนี้มีใบแดง โอ้ ต้นนี้มี ออกติดด่างด้วยนะครับโอ้โห ผสมลูกไม้ก็ หวังจะได้ความแปลกใหม่นะครับเพราะว่า เกสรที่ผสมก็คือ คนละสายพันธุ์กันนะครับ ลูกไม้ชุดนี้เป็นเกสรตัวเมียของแม่ยอดมงกุฎนะครับ ตัวผู้ของลูกไม้สีเข้มนะครับ ลูกไม้สีเข้มที่เคยทำคลิปเก็บ เกสรตัวผู้ไว้นะครับ เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า ลูกไม้ชุดนี้นะครับจะมีความ แตกต่าง จากพ่อแม่ยังไงบ้างนะครับ เท่าที่ดูก็คือสมบูรณ์แข็งแรงดีครับตู้อบบอนสีมินิใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ อ้าวเจออีกต้นหนึ่งแล้วครับของเด็ด ต้นนี้ติดด่างนิดๆนะครับ หวังว่าน้องคงจะ สวยงามเติบโตสวยงามมากต่อไปนะครับ ครับฝากติดตาม เพจ Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ มีบอนสีคัดเกรดจำหน่ายนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันนะครับ จะเสนอเทคนิค เรื่องราวดีๆกับการเลี้ยงบอนสีให้ชมกันนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ